เจ้ามาสมัเม yeah, ียบวกเรียเจ้ามาดนละเคยมาตัเช้านี้เจ้าก็มาฉ่ิยเจ้ามาสมัครเต็มนะบัีเจ้าเี้ต้องไปอะรเด้อไปไมเจ้าเจ้าใรมอให้เจ้าไปเจ้าเปที่ยิะนั้นผู้ญิงก็สายย่เจ้มา้จะไปก่อนมอย้งคอให้เกียรติเจ้าเจ้าไปก่อน คนต่อไปสอบอะไรเยอะใช่กำลังยิงยังเนี่ยแกกองซุนม่ะโอ้กองซุมียังนี่ยโม้ขึ้กน,นกันแกจะเาปามาแต่บ้านได้มาแต่บ้าน,ขอ,นของตากอ,องต่อได้เนาะแม่เออเป็นจะไดรการห้าการเที่เียนจบหรือบป่าถ้าก็จบปีนี้อ่อืม ไรใม่ใม่เลยไอ้ี่ย้งานอบไปสมารงานทำได้เนี่ยตอนนี้ฮะยังไดเรียนงานอย่างเลยสมารหลายบอนแล้วเดี๋ยว่าสมาร์ทโมพสมพาดโม่าเป็นอะไรจะโม่าใน้องก็มือชื่มืชื่อว่าตัวเองคาดทักษะหลายย่างแล้วก็มีความมั่นใจโอ้แม่นม่นม่นตัวนี้ไอ้ก็เคยเป็นกันตอนไอ้เยนจบใหม่จะสิละบมั่นใจตัวเองสมพางานมเป็นโมจากสิอบไร พอนี้ที่ละไอมีศูนในนั้นคือเขาเอินมาศูนปาการมันเป็นบอลเทีนเฮแบบมีศูนย์งเอินก็จะพื้กักสารระดาเขาเก่งเขามเข้าต้ามันใจรอย่างนั้นนให้ลองลองไปศิมษาบะนี่นี่น้อง้องิาเเขาจะเเขานี่เราเปากาอันนี้ให้น้องเบิรวนตึ้งลองพิมพ์เขาปาการนีเ้อ เนี่เขาไปตามในเพจนี่ยเขาจะมีเขาจะเปิดสมัครฟึกแต่ละปีปีหนึ่งสองเท่อกันนะเขอ๋อเอันนี้กันาอมเมนต์แค่บริลร์ด้สี่เดือนสิอือเปนรู้ึกอตอบโจทย์ได้อาตอนนั้นก็ไปึมันซูในแับที่ส่มเ่นใจและทีเพนียยางต่างๆก็บคนทั่วไดีเนาะเนาะม่ได้ว่าไปไปไปลองจิดตามเพจก็ได เออชื่เจ้าเจังให้คามก่อไอ้คันใส่อาวไอ้คารู้ได้ห้ามัเลยอ๋อ่าหากกระจกสองสามปีหลังนี่เบออืมเมื่อวานนี้เรามาดิ่นน้ค่อยเราแนะนำให้ค่อยไปฝึกอยู่สูตป,ประกาศแล้วเรจะฝึกเกี่ยวกันหะไรนีย่ยโอ้หลายอย่างเลยนะตามที่เราบอกมาฝ<อ>ึกทักษะเกี่ยวกับภาวะของเป็นผูน้นำการเรียนเป็นทีมนะครับเกี่ยวกับการเขียนโครงการใดๆ โอ้น่าสนใจหลายเนาะอืมหลายอย่างเลยเราบอกไปไปน้องกันบอกถ้าเราสมัครไปไปไปมึไปไปดอกเีซเวลาขอดมีเวียกอยู่ไปลดกัอเจบบ๊วยแทนอืมอืมเดี๋ยวจะเลยไปอืมค่ะชั้นเฮาลองไปสมัครน้องกันเนาะอืมไปไปมืออื่นเฮาไปเนาะอืมมือมือมากินข้าวกันกินข้าวชนะ นี่เป็นสมประการใช่ป่ะอือเขาว่าแมนแล้วเอ้ยเอ้ยนี่เป็นสมประกาศโดยแมนแล้วเอ้าเจ้าตัวนี้ไม่เห็นอยู่นี่อืเคยมาฝึกนี่เดีอยวเจ้าเดีมาฝึกคือกันอือใครแนะนามจะมาเห็นอยู่เฟซบุ๊กกันเลยมาอือเจ้าเดีใครแนะนนามรุ่นอ้ายแนะนาเด็ไปเซอรมูมานามนี่แมนอ่ามาแล้วกันแมนแมนปัจจันเขาไปเรียนปัจจันสวยละอือไปไปกระชากระชากเรียน thank <laughs> you เพราะว่าผูา้ที่มาฝึกที่ศูนย์ปากาจะได้ฝึกยังไงหนึ่งคุณธรรมจิตอาสาสองทักษะการแบ่งเ,เป็นทีมสามการส่งเสริมพุทบาานยังใช่าการพัฒนากลุ่มผลิตสุมซนการส่งเสริมการเข้าถึงแร้งถึงและการตลาดการรึกษาหารือและโฆษณาสุมซนการผลิตซื่อสำหรับพัฒนาสุมซนการเขียนบทเสนอโครงการ ภาวะคนเป็นผู้น้ำการเป็นู้วนหน่วยควอนตดั้วและการนันายคอมพิวเตอร์และเงินมุกเกี่ยวกับการปรึกษาหารือและโฆษณาสุนทรและการติดตามประเมินผลโครงการขึ้นแผ่นงบประมาณและค่าใช้จ่ายโครงการการจัดซื้อและการค้มครองรัดสินของโครงการและนอกจากนั้นรย,ยังได้ลงปฏิบัติตรวจจิงไปทัศนศึกษาในชุมชนต่างๆ สูตรประกาศสูตรพัฒนาสุมโุนแต่มีส่วนรวมเย้